5 โลไม่ขาด
จุ่มไปเลยเห็นป่ะ มันดึงไม่เข้าหรอก
โอ้โหใหญ่
ไม่เพราะพี่ งัดมา
เอา โอ้โหใหญ่
ยาว
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้PAKTHONGCHAI CHANNEL นะครับ ก็พาท่านผู้ชมมาตกปลาที่เก่าเหมือนเดิมนะครับ กับครั้งที่แล้ว นะคงจำกันได้นะครับ หมายนี้นะครับ บ่อน้ำประปา ที่เก่านะครับ วันนี้ก็ นำเบ็ดมาเท่าเดิมนะ เหยื่อก็ตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวจะผสมให้ดูว่าเราใช้เหยื่ออะไรกันนะครับ วันนี้ ส่วนจะประสบผลสำเร็จหรือไม่นะครับ ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูการผสมเหยื่อครับ สำหรับเหยื่อนะครับ วันนี้ก็จะใช้ รำนะครับ ใช้รำ ก็เตรียมวันนี้เตรียมมา2ถุง ประมาณ15 กิโล ไม่น่าจะใช้หมดหรอกน่าจะใช้ประมาณสัก10 โลน่าจะ ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ก็ใส่เข้าไปก่อนผสมทีละน้อยนะครับไม่ผสมเยอะ ตกเป็นช่วงๆไป ลำเสร็จแล้วก็นี่ครับ คือปกติเนี่ยปลาเกล็ดนะครับ มันจะชอบลำนะเป็นหลัก อย่างนี้ก็จะมีพวก ปลายี่สก นะครับปลาตะเพียนแต่ปลาตะเพียนนี่ มันจะชอบ ที่ ขนมปังเหมือนกันนะก็เลยเอาขนมปังมาด้วยนะใส่ขนมปังมาสัก2 กำมือก็พอไม่ต้องเยอะ พอ นะครับ เสร็จแล้วนี่ครับ ปลาบ่ออย่างนี้นะครับ เราเพิ่ง จะตกเป็น ครั้งแรกหรือตกไม่กี่ครั้งยังไม่เคยมีใครตก บ่อยอย่างมากนะครับปลายังไม่เคี่ยว ไม่ต้องใส่อะไรมากมายนะครับ แค่คิด มักฟิตเข้าไปอีกสักหนึ่งกำมือ แค่นี้เองนะครับ จบ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แค่นี้แหละ นะอันนี้เหมือนกับครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วก็ได้ไปประมาณ20นะครับ ก็ ถือว่า เป็น หมายใหม่ที่ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็เข้าถี่มากเลยแต่หมายนี้นะครับน้ำมันลึกนะน้ำลึกมากเลยระดับ10 กว่าเมตร ก็ต้องใช้ ตกทั้งหน้าดินทั้งทุ่นลอยนะครับแต่ก็ ทุ่นลอยจะได้ผลมากกว่านะครับก็ปล่อยทุ่น เมตรครึ่งถึง2 เมตรนะครับถ้าเมตรช่วงเมตรครึ่งเนี่ยก็จะได้ปลาตะเพียนนะ2 เมตรก็จะได้ พวก ยี่สกนะครับ พวกยี่สกก็จะ อยู่ลึกหน่อย ปลาตะเพียนก็จะกินขึ้นมาผิวน้ำหน่อยนะครับแต่ถ้าอยากได้ตะเพียนเยอะๆก็แนะนำที่ประมาณ1 เมตรนะครับก็จะได้ตะเพียน ขึ้นมา เยอะหน่อยนะครับตะเพียนบ่อนี้ก็ไซส์งามๆนะครับมีระดับ 7-8 ขีดถึงโลกว่านะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ครับจากนั้นก็ผสมน้ำนะครับเดี๋ยวผมไปตักน้ำก่อนนะครับ ครับสำหรับน้ำก็ ค่อยๆผสมไปนะครับ นะ ผสมด้านหน้าก่อน ให้มันพอปั้นได้ ไม่ต้องผสมให้มันเล็กมากนะครับ ให้เหยื่อแตกตัวได้ง่ายไปครั้งนะ เคยนิดนึงนะครับ ประมาณ10 คัน 10 คันก็ เหยื่อก็น่าจะ เกือบครึ่งนึงแล้วครับ ลงไปครั้งหนึ่งก็ อย่านวดนะครับเหยื่อ ตกปลาเกล็ดนี่ ถ้าไม่ใช่ตกปลาจีนนะครับอย่านวด เพราะว่าเหยื่อมันจะไม่คุ้ม ใช้วิธี คลึง นะครับคลึง ให้เหยื่อมัน กับน้ำมันเข้ากันนี่ปั้นได้ประมาณนี้ละโอเคแล้วครับ เดี๋ยวเราไปตกกัน นะครับได้เหยื่อแล้วตัวแรกครับตัวแรกลงเบ็ดยังไม่เสร็จเลยครับได้ลงเบ็ดได้3 คัน ตัวแรกเอามาแล้วตะเพียนด้วย สวยงามเลยครับ เพียนโอ้โห
โอ้โหใหญ่
ไซส์นี้
เลิศค่ะ
สุดยอดจริงๆ
ไดโลนะครับรถมา รถมานะครับเอาไปทางมาครับ
อีกแล้วครับ โอ้หน้าดินครับตะเพียนอีกแล้วครับ โอ้โห งามๆเลยครับ ตีลงไปยังไม่เท่าไหร่นะครับเอาอีกละ มาขึ้นช่องทางนี้หมดแล้วทางของมึงเนี่ยเออ อีกแล้วครับอีกแล้วครับ
มาบาทแรกหมานะครับได้แล้วตัวหนึ่ง
มาชูกล้องนู่นหน่อย
หัวมันใช่ไหม
ขาดติดนะครับ
คนตัวใหญ่มักจะได้ปลาน้อยนะครับ แต่คนตัวน้อยจะได้แต่ใหญ่ นี่คนตัวใหญ่
น่าจะ เล่นต้อยแล้วนะเนี่ย
คนตัวใหญ่
ไม่มีอยู่ นอนขนาดนี้ คุณเดินแล้ว
เดินแล้วเดินแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ดิวะคนละคัน
<laughs> นู่นนั่นแหละ โอ้ผิดกันครับโอ้
คันนี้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 
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้น เกิดอาการนิดๆมีอาการนิดๆนะครับ
อันนี้ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
ช็อตเด็ด
โอ้
มีตัวครับมีตัว
นี่แต่ว่าอาจจะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้พันอีก ดูยุบตัวไม่ใหญ่
เห็นไหม คนตัวใหญ่จะได้ของน้อยครับ
นี่ไม่ใช่นะ
แต่เพี้ยนน้อย
ปล่อยไหม
ปล่อยไป
หลังครับ
ทำพิธีปล่อย
ตัวนี้ไซส์
ทำพิธีปล่อยหน่อย
อ้าว
ไซส์สองไซส์สาม
สองนิ้ว
3 นิ้ว
ขีดสามขีด
3 นิ้ว ว่าแล้วมันตีตั้งนานแล้ว
ได้ลุ้นครับแต่ว่ายังไม่ได้
ไหนนั่น นั่นแหละ
ไปหาแล้ว
เออเอากระถ่ายครับ
ไม่วัดเต็มที่พิกัน หลายโพด
เอามามือสวิง มือสวิงมาด้วย
ยัน จับ
วัดพิคันแล้ว
อะไรกันหนอ
เอามา เอา
ไป คันลอกสีทอง นี่
นี่ นี่
เอามันติดแล้ว
ตัวน้อย วัดไปไหน บอกว่าเช่นมีสติ๊กเกอร์ไหมเช่น ไม่ได้เขียนเบอร์ไว้
เออ อีโซน้อยปล่อยไป
เดี๋ยวมันจะวาง ไม่ต้องวางหรอก ไม่ต้องวางก็ดีหรอก ปลด ปลดปล่อยครับ
เล็กไปครับ เล็กไป
เล็กไปไม่เอานะ ปล่อย
เอ้า โอ้ย
ไส้สอง ไส้สอง
อะไรวะ นี่เหมือนยี่สกน้อยเลย โอ้ เย็นเว้ย เย็นเว้ย เอ้ย
โอ้ เต้นไปหน่วยแล้วเนี่ย
ไอ้งามๆ ครับตัวนี้
หน้าดินใช่ไหม
หน้าดิน
แต่นี้กับโล
เออ เมิด จมหมด อะไรมาหมดทุกคันเลย
ก็ได้แล้ว
อู้ ตัวใหญ่
ไส้โลนะครับ
ไซโล ไซโล
ของกล้อง ของกล้อง
เนี่ย อันนี้กำลังสวยเลยครับเนี่ย
เฮ้ย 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 เอาคันนอกนั่นแหละ
นั่นแหละพ่อ
ใช่ไหม
ดู ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้โล่สีทองอย่างนี้
นี่ไง ทุ่นคันนอกก็อยู่นี่ไง
เอ้า
ก็คันนี้เลย คันนั้นตอนนี้
คันนี้น่ะ
ไหน
นี่นะไอ้เฟ้น เอาเลย คันนี้แหละ
เออ นี่แหละ
เออ ซับเลย
ใช่ไหม
เอา ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอก อันนี้ก็ไม่ใช่
นั่นแหละ นั่นแหละ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
นั่นแหละ นั่นแหละ
เออ คนน่ะ
เออ
พันกันเลยนึกถึงเลย
นู่น เจ้าพันตัวไหนมาต่อตัวไหนมาแหละเนี่ย เอา เออ
โอ้ย
ตกน้อยอีกต่างหาก
ยี่สกเล็ก ยี่สกเล็ก
นี่ได้ปลาน้อย
อันนี้ นี่ นี่
ปลา
เอาเก็บเอาออกทางนี้ไปทางนี้ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวมาต้น
หายนะ
กูก็สงสัยตอนกูมัดเบ็ดแหละแต่กูยังนั่นกู ว่ากูจะมองหาเบ็ดเจอไหมวะ
<laughs>
ที่ได้เห็นมันนอนอยู่ได้
นั่น
โอ้มันไปกินไก่
เอ้ยอีโศกอีโศก แดงๆมานี่ใช่ไหม
ยี่โซ
เฮ้ยเชดปลาหมอ เออ เออตกนี่ดีกว่าเฮ้ยเชด <laughs> อือ
ไม่มีแรงดึงปลาหนึ่ง แต่พวกตัวนี้มันที่เจอกัน
เอาอะไรกันได้หมอเอง
เออกระท่าเดี๋ยวไปดู
พอ
ไม่ต้องตกกันแล้วเอ้ยตกนี่ดีกว่าปลาหมอตัวใหญ่
เออต้องตีไปไกลเฮ้ยไกลไม่กินดิ เออ
วันเสาร์ที่เราเองตีกับไก่ดอกเดียไม่ใช่ตีไก่เออ เองตีไก่ดอกเดีย
ลองดู
กาวถือเบสให้ลุงโด
ถือว่า มันนี่มันตัวโอ้โห โหครับ เพียนไซโล ดูเลยครับตรงนี้
ทำไมตีไม่ตีที่แต่สองอัน ทำไมตีไม่หนังหลวง 5 โล up 5 โล
5 โล up 5 โล up ใช่ไหม
up 5 โล up เลย
ลงไปเลยต้นลงไป
ยาวเลยนะ ปลารุ่นนี้ต้องเจอเบ็ดแบบนี้
เออ
จะเป็นโอ้
เดี๋ยวลอกรุ่นนี้
ตัวยังเผี
ยังโอ้โหใหญ่มากครับ โอ้โหเจ็ดแค่แม่งโอ้โหแรงมากเลย
ใหญ่นี่ใหญ่เดียว
คันด้วยครับมีถูกคันด้วย
คันด้วยครับ
ไม่ใช่ไซโลนะครับ
ไซโลนะครับ โอ้โห โอ้โหสู้สู้ โอ้สู้ครับสู้
เนี่ยคันอะไรดี
สายสามครับสายสาม
3 โล
โอ้ไม่ยอมขึ้นด้วยสัตว์ ไม่ขึ้นด้วยครับไม่ขึ้น
ปลาบึกครับ
ไม่ไหว
ไหนถึงไหม
ยอมแล้วครับยอมแล้ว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  ยอมแล้วครับยอมแล้ว ยอมแล้ว โอ้บังคับไม่ได้ครับมาถึงป่าอุ้ยอะไรฟอง
เข้าแล้ว เอ้ยลุกยัก
อุ้ย
บอกแล้วจะมา
เดี๋ยวก่อน
ลุกเสียหน้าลุกเสียหน้า เอาเวลาเขาจับได้ตรงไหน เวลาเขาจับได้ตรงไหนหรอ
ปรากฏครั้งครับปรากฏครั้ง
ครับครับ ครับผู้กำกับ
มาไม่ได้ด้วยครับ
ที่แต่งงานแล้ว
ครับขึ้นมาได้เลยครับ โอ้โหเบ็ด ไปแล้ว ครับผมบอกอยู่ ดึงเชือกอันนั้น เอาที่นี่ เดี๋ยวขยับเอาไปใกล้เดี๋ยวมันลอย มันจะขึ้นเอาเห็น
จุ่มไปเลยเห็นไหม มันดึงไม่เข้าหรอก
โอ้โหใหญ่
ไม่มอง งัดมา ตัดสวนเลย
เอา
โอ้โหโคตรใหญ่
มันยาวต้องจุ่มไว้พอมันขึ้นหัวต้องตัดขึ้นมา
เอาสวม
โอ้โห
ปรากฏทางครับปรากฏทาง
พอหัวเข้าพุ่งก่อนเลยล่ะ พอหัวเข้านี่ก่อนนะ
เออ
มาจากไหน
ว่า มาจากบ่อ
นู่นออกมาจากตรงนู้น
มาทีไงมาทีก็
น้ำมันไหลเข้าสายใหญ่
อ๋อ
เอา
น้อยก็วิ่งหลาย
เอาแล้ว
โอ้เหนื่อย
เอา
เออ
ปรากฏทางครับไม่ใช่ปลาดุก
เออ
แม่กินโอ้
ไอ้ปล่อยสายอ่ะ
แล้วใส่ห้าขึ้นวิ่งขนาดนี้
เป็นสีมันไม่ใช่ห้าตรงนี้ มีแต่มีอันนั้นอยู่
อ๋อ
มีตะข้างอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเอาตะชั่งมาชั่งดิ
โอ้โหใหญ่
พี่ตื่นหมดแล้ว ไม่แต่
คนเก่งถูกคันด้วยนะ
คนเนาะ
โอ้กูหมัน อยู่ประมาณ5 นาที
ถ่ายนิ่งเลย
เป็นสวายไม่ได้เลยนะ
นี่นี่มัน
ลายอะไรเลย
มันเป็นคันน้อยเฉย
มันบังคับไม่ได้
ถ้าเป็นคันใหญ่ก็ง่ายกว่านี้มันกินถูกคันเรา
กินให้ได้เยอะ
ไก่โคตร
เออมันติดสองตัวเลยเว้ยมันก็เลยนั่น
มันก็อยู่แล้วเนาะ
เออมันเลยไม่พันอะไรไง เงยถ้าติดตัวเดียวมีซีดเลยนะเนี่ย
โอ้ดีนะช่างใช้เบสเบอร์นี่ คันน้อยยังดีใช้เบสเบอร์
ต้องเอาตอนช่างอยู่ก่อน
ตาแดงนู่น
มาจากไหน
คือ
แล้วตอนน้ำท่วม
แสดงว่ามันเพิ่งเข้ามา
ท่วมเข้ามานู่นแหละ
โอ้โหไม่เอาอยู่ได้ไงประเทศ
ง่างเลยแต่ว่า
นี่แหละว่าวันนั้นที่เราเบสเป็นวิ่งยาวด้วยหา
แต่หนังมันเหนียว ดูให้ก็ดูนี่เราถ่ายดู ง้างเลยครับปิดง้างเลย
เอาลองเอ๊ะตีวางเทียบเอาอะไรวางเทียบ
นั่นเลย
โอ้ เอาถ่ายนู่น
ถ่าย
เฮ้ยมันตัวกี่โลนี่
บางแสงผม ไงเดี๋ยวจะไปทำนี้แสงไม่ได้
เอานี่ด้วยนี่ด้วย
ครับนี่ดีกว่าถ่าย
เดี๋ยวอีกนี่อีก
เอออุ้ม
นะ
ไอโฟน3เก็บกลัวเลย
ไอโฟน3
อะไรมืดมองไม่เห็นนะ
ต้อง
ไอ้ลุงดูภาพวะ
จำเงี้ยงมันนะพี่โดจำเงี้ยงสองอันน่ะ จำเงี้ยงสองอันน่ะยกแล้วให้เห็นหัวขาวนะ เช็ดเอาผ้า เอา
ทีเด็ดเลยครับ
นาทีรถแสงที่
ตัวใหญ่
เอาขึ้นฝั่ง
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
หันข้างด้วย จับปลาหน่อยหันข้างก็แกยืนนั่นแหละ
แกยืนตรงๆอ่ะหันปลาข้างข้าง
ยกไม่ไหว
ยกไปครึ่งชั่วโมงเนาะ
เดี๋ยวถือไปนี่แหละ
เฮ้ยใจเดียว
พอแล้ว เดี๋ยว
ผม
ว่ามีเฉียดซิป
ซิปไหม
เฉียด
แม่ใหญ่อยู่นี่
แม่มันดู3 โลเนี่ยมันจะวิ่งยาว
วิ่ง โอ้ถ่ายเลขเป็น
7 โล 7.2 โล
ว้าว 7 โล 2
แทนไปหาห้องอ่ะแทนไปหน้าห้อง ขยับมา ให้เห็นปลา ให้เห็นปลา
ซูมได้ไหมทีนี้
เราก็ซูมเข้าไปตะช่างกันเนี่ยซูมเข้าไปตะช่าง มุกเข้าไปเถอะ
เดี๋ยวผมถือไปก่อน
มุกเข้าไปตะช่างอย่างนั้น เฮ้ยไปโลเฮ้ย
คิดดูนี่
เอาลุงโดลอง
แทนไป เล่นไป เอา ไส้งามครับ คนตัวน้อยมักจะได้ใหญ่ๆ คนตัวใหญ่มักจะได้น้อยๆ
เดี๋ยวตัวน้อยได้เมียตัวใหญ่
อย่าไปถ่ายนะเขาจะเห็น
เอาใหม่
เห็นเลยมันเห็น
เดี๋ยวลุงโด
เด็กอะ
ถ่ายให้พี่ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
เดี๋ยวมองไกลๆก่อนเดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวมองกล้องหน่อย
บังหน้าแล้ว บังหน้าแล้วมือ
ยังรอ วิ่งไหม ตักได้ไหมน่ะ ปลา
นี่อะไรมันเป็นอย่างนั้น
เอามันติด
หางก็หัวหมา
ก็หางก็หัว ยกเลย นึกว่าตัวใหญ่นะ ก็หางก็หัวไว้เนาะ
วางสิ รอบแรกครับรอบแรกเอาไปก่อนเพราะกระชังมันแน่นเอาไปเก็บก่อน ประมาณ10 โลน่าจะได้10 กว่าโล
ติดแล้ว
ปลากระดีเลยบ่พี่น้อง ปลากระดีเลยมีเป็นเบ็ดเป็นอะไรอยู่ ปลากระดี
โอ้ยเอ้ย
ฮะกระดีไหมล่ะ โอ้
ปลาน้อย
บอกแล้วมัน แบบเดียวกันนี่ปลายี่ห้อเดียวกัน
ปล่อยครับปล่อย
ปลายี่ห้อ
ตัวน้อยโอ้ตัวน้อย
ครับ
ปล่อยนี่ไว้งี้ก่อน ฮะปล่อยนี่งี้ก่อน
ปล่อยแล้ววะ
ไม่อ่ะ
น้อยโพด
น้อยโพด
เราจะคิด เราจะคิดตัวกับพ่อ
ปิดเลยไหม ปิดเลยไหม ลุ้นคันนี้ครับ โอ้ย หลุด เสียดาย เสียดาย ปลาหลุด
กันตกปลาบึกครับ แต่เอามาตกตะเพียน นี่ตัวไซส์สวยๆ งามๆ โอ้ อยู่ไหม อยู่ไหม
เพียนเนี่ย
ตะเพียน
งามอยู่
ไซส์งามๆ ครับ เขาเรียกไซส์ปลาส้ม ไซส์ขนาดนี้
ปลามักจะกินกับคนที่หมานนะครับ
เออ โอเคครับ
วันนี้ผมมีเชฟมาแนะนำที่จะทำปลานะครับ
ครับ
นี่คนนี้ครับ
ครับคนไหนครับ
เชฟ บุญช่วย
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ เอางี้
เชฟบุญช่วย
ปลาแบบนี้
อธิบายหน่อยครับว่าปลามันกินได้ยังไง
ปลาแบบนี้เนี่ยเขาทำอะไรกินอร่อย
โอ้ ปลางี้นะ
ครับ
พอย่างเสร็จปิ้งเสร็จก็โยนให้หมาให้แมวกิน
<laughs> เอาแล้วในบ่อนั่นน่ะ เขาไปทำแบบนี้หมดแล้วมั้ง
ก็ไปโยนให้หมากินหมดแล้ว
เอาไปหาโยนให้หมากินหมดแล้ว
เออ โอเค
ก็ดีอยู่แล้ว
ครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ผลประกอบการนะครับ ก็พอสมควรนะ ได้ประมาณ 10 กว่ากิโลนะครับ ทั้งปลาดุกแล้วก็ปลาตะเพียน ปลายี่สกรวมกันนะครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ประสบผลสำเร็จนะครับ ครั้งต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหาวิธีเอาปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆ นะครับ ตัวไซส์กิโลจากหมายนี้อีกนะครับ ส่วนปลายี่สกเนี่ยเรายังไม่ใช่เป้าหมายนะครับ เนื่องจากว่าตัวมันยังเล็กอยู่นะครับ ส่วนมากก็จะมีไซส์ไม่เกิน 7-8 ขีดนะครับ ก็ถือว่ายังไม่เล่นยังไม่มันนะครับ เดี๋ยวรอให้มันได้สัก 2-3 กิโล 4-5 กิโลอะไรเงี้ยนะครับ ให้มันดึงรอกออกมาให้มันเร้าใจ แล้วเราต่อถึงตอนนั้นเราค่อยมาหาวิธีทาง หาวิธีเอามันขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะหาวิธีเอาตะเพียนขึ้นมาให้เยอะนะครับ เพราะตอนนี้ตะเพียนเนี่ยไซส์ใหญ่มากเลยนะครับ เป็นไซส์เป็นกิโลก็มีนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แฮปปี้ โอเค ขอบคุณครับ
อันนี้ดูท่านผู้ชมด้วย ให้ถ่ายดูท่านผู้ชมด้วย ต้องถ่ายดู